สวัสดีครับเพื่อนๆช่อง sompongke STORY V.2 นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมารีวิวการแกะกล่อง External Harddisk 2 เทราไบต์นะครับ ยี่ห้อ WD นะครับ รับประกันโดย Synnex ผมซื้อมาจาก Big C นะครับ ราคาจริงเขาบอก 29,000 แต่ช่วงนี้ลดราคานะครับ เหลือ เนี่ยครับ เหลือ ไม่ใช่ครับ เหลือนะครับ 1,690 บาทนะครับ ส่วน 470 ผมซื้อเป็น card reader 128 จิกนะครับ ราคาที่ผมซื้อคือ 1,690 บาทนะครับ มาดูการแกะกล่องเลยครับ เขาบอก นี่ครับ เขาบอกรับประกัน 3 ปีนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับเขาบอกรับประกัน 3 ปีนะครับ รับประกันโดย Synnex นะครับ มาเปิดแกะกล่องดูกันเลยครับ แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้เป็นแบบสลิมนะครับ บางเฉียบเลยนะครับ นี่ครับ บางเฉียบเลยนะครับ ขออภัยครับเป็นหวัด อันนี้สายนะครับ อันนี้เป็นคู่มือนะครับ นี่เป็นคู่มือ แล้วก็อันนี้เป็นสายนะครับ สายเสียบยังไงก็คือถ้าเราจะต่อคอมพิวเตอร์แล้วก็เสียบให้ตรงช่องนะครับเอาอย่างนี้ครับนี่ครับเสียบอย่างนี้ปุ๊บเรา USB Type A ตรงนี้ไปเสียบในคอมพิวเตอร์ มันก็จะเป็นฮาร์ดดิสก์อีกอันหรือเป็นเหมือนแฟลชไดรฟ์อีกอันนะฮะขอบอกก่อนครับ อันนี้คือ2เทราไบต์ก็คือ 2,000 กิกะไบต์นะครับ 2,000 กิกนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ โอเคนะครับ หลังจากเสียบเข้าคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ เนี่ยครับจะเห็นในไดรฟ์คอมพิวเตอร์นะครับเนี่ยครับ Element Drive F นะครับ จะเห็นว่าจะได้ไม่เต็ม2เทราไบต์นะครับ จะได้แค่ 1.81 เทราไบต์เพียงเท่านั้นนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ